ไม่มีทางว้ายน่ารักไม่ไหว ใหญ่เกินตัวฉันไปมาก จัดไปดิครับ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยกราบสวัสดีทุกคนนะคะต้อนรับเข้าสู่มีของมาส่ง อี พี เจ็ด ค่ะ เธอจ๋าความว้าวุ่นได้สร้างเรื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่อยู่ตรงนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ เกิดขึ้นจากการสั่งของเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง เกิดจากการที่ดิฉันจะต้องไปโปรโมทเพลงใหม่ แล้วก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แล้วก็รถติดอยู่ตอนเช้า ฉันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนอนก็ไม่นอน ไถ่ซื้อ ไถ่ซื้อไถ่ซื้อ อ่ะไหนๆก็พูดถึงเพลงใหม่แล้ว ส้มมารีปล่อยเพลงใหม่แล้วนะคะทุกคน ใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมแวะเวียนนะคะ ไปดู เอ็ม วี เพลงโหมดพระจันทร์ของส้มด้วยนะคะ เป็นเพลงรักแบบน่ารักน่ารักเพลงอ่อนๆ พระเอก เอ็ม วี คือน่ารักมาก อยากให้ทุกคนไปโดนตกกันนะคะ ที่ เอ็ม วี โหมดพระจันทร์นะคะ ที่ช่อง zommarie Music นะคะ
อยู่กับฉันได้ไหม มานั่งมองพระจันทร์ด้วยกัน
เริ่มกันเลยคุณอาจจะบอกว่าโอ๊ยเห็นแค่นี้เธอจ๋ามันมีข้างหลังอีก มันเยอะแยะมากมายมากนะคะ เริ่มจากกล่องนี้ก่อนก็ได้ คือต้องบอกว่าในช่วงไม่กี่วันเนี่ยกำลังจะมีภารกิจอะไรที่ต้องทำเต็มไปหมด เช่นถ่ายรูปวันเกิด แล้วก็ฉันก็แบบว่าเออมีธีมที่อยากได้ในหัว แล้วก็ก็เลยต้องแบบมีการสั่งเสื้อผ้า ซึ่งสั่งหลายชุดมาก แต่อาจจะใส่แค่ชุดเดียว เพราะว่าไม่รู้ว่าของจริงเป็นไง ก็เลยเออสั่งสั่งมาก่อน แล้วก็กำลังจะไปดู Taylor Swift ตอนแรกตั้งใจจะตัดชุด แต่ไปไปมาๆก็คือไม่มีช่างคนไหนว่างทำให้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเอง อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่อยู่ตรงนี้ และอันแรกมันก็โผล่มาแล้วจริงๆด้วยทำไมมันเล็กจังเลย ฉันนึกว่ามันใหญ่กว่านี้นะเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อชุดมาแล้วฉันก็จะเอามาตกแต่งเองอะไรอย่างเงี้ย เธอจ๋าอันนี้คือโบที่จิ๋วมาก เฮ้ย ฉันนึกว่ามันจะเป็นแบบทั้งม้วนอะเขาตัดแบ่งมาแค่นี้เลยเหรอ อยากเห็นหรือเปล่าว่าชุด Taylor Swift ฉันจะเป็นยังไง ถ้าอยากเห็นก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ อันนี้เป็นโบสองสี น่ารักกรุบกริบ แบ่งขายมาแค่นี้ น่ารักปะ น่ารัก ก็มาผูกหัวก็ได้ อุ้ยแต่เล็กไปนะเนี่ย คือตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอามามัดเป็นโบ แต่ละอันก็คือเหมือนเลือกจากสีอัลบั้มของ Taylor อัลบั้มไหนเป็นอัลบั้มไหนอ่ะถ้ารู้ก็คอมเมนต์มา อันนี้มันสามารถซื้อแล้วเอาเป็นโบแบบติดหัวก็ได้นะ มัดครึ่งหัว น่ารักนะเนี่ย เนื้อผ้าดีด้วยอ่ะ อ่ะสำหรับใครที่บอกว่าพี่คะขอพิกัดหน่อย ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นจะมีการแปะพิกัดไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงถ้าเห็นแบบเป็นชื่อขึ้นมาแคปเก็บไว้ได้นะคะ แล้วก็อันไหนแบรนด์ส่งมาให้ฉันจะบอกว่าแบรนด์ส่งมา อันไหนที่ฉันซื้อเองฉันก็จะบอกว่าซื้อเองไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ อันนี้ซื้อเองนะจ๊ะ ชิ้นต่อไปค่ะหนึ่งในแคนดิเดตชุดที่อาจจะเอามาทำคือชุดที่จะทำ Taylor Swift แบบลุ้นเลยอ่ะแก แล้วถ้าสมมติซื้อมาแล้วไม่โอเคกูทำไงวะหูใหญ่เหมือนกันนะหูใหญ่อ่ะก็น่ารักดีนะ แต่น่าต้องสั้นกว่านี้นิดนึงอ่ะ ฉันว่านะ ไม่รู้ดูก่อน ก็อาจจะเป็นตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดอ่ะใช้คำนี้ละกัน เขาไม่ได้ผิดหรอก เขาไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าฉันอาจจะตัวเล็กเกินไป ต่อไป เป็นเสื้อกล้าม แล้วก็เขาเขียนว่าเป็นเสื้อกล้ามเก้าสีจัดมาเลยสี น่ารักมากเลยอะแก แต่ว่าไม่ได้มีลายหรอกนะ แบบหมายถึงว่า อันนี้ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นแบบสติกเกอร์แบรนด์เขาเฉยๆอุ้ยจะใส่แล้วจะสวยไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะทำไมทรงมันแปลกจังเลยอะ แต่ไม่แน่ใส่แล้วก็อาจจะน่ารักก็ได้ อุ้ยยังมีน่ารัก นางมีป้าย นางมีป้ายร้าน ซื้อมาเอาไว้ใส่กับกางเกงยีนง่ายๆ หรือว่าเอาไว้ใส่ข้างใน แล้วก็หาเสื้อคลุมน่ารักน่ารักมาคลุมอีกที ก็สีที่ซื้อมาก็มีสีฟ้านะคะ สีเขียวอันนี้ก็เขียวที่ถูกต้องจะชอบ แล้วก็มีสีออกแบบชมพู น่ารัก หวานหวาน สีมันถูกต้องใช่ ฉันว่าเขาเลือก palette สีได้แบบถูกต้องมากเลยอะ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ซื้อเป็นสีขาวมา อ่ะ ฉันไม่มีทรงนี้แน่ๆ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมไป ต่อไปค่ะ อันนี้คือลากลาสซื้อ blush on มา ฉันเห็นแล้วมันก็ดูน่าสนใจนะ ก็คือ blush on สีเหลือง วันก่อนก็เห็นช่างแต่งหน้าเขาใช้ blush on แบบสีออกเหลืองๆกับฉัน ฉันก็เลยแบบว่า อ่ะ ก็น่าสนใจ อุ้ยน่ารักอะ แกะออกมานะคะ น้องนางก็จะมีพัฟอันเล็กที่ปกติเขาก็จะแถมเนาะ นี่ไง อ๋อไม่ใช่สีเหลือง มันออกแบบส้มๆ ส้มแบบตะโกน ถ้าลองตรงมือ ฟืบ เอ้ย สวย สวยนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าเป็นเล่นไปสวยนะ ถ้าลองแต้มๆที่หน้าเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ก็พอได้อยู่นะ ดูดิ ให้ดู ให้ดูสีแค่ตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีสีชมพูอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะ อ่า บล็อกเกอร์สาว บล็อกเกอร์สาว เออ ก็น่ารักดีนะ ก็ไม่แย่ ดี อ่ะ มา สีต่อไปเป็นสีที่ฉันรู้สึกว่าธรรมชาติ อ่ะ มาสีเมื่อกี้คือเบอร์ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สาม คือดูจากในรูปฉันว่าสีมันดูอ่อนกว่านี้อ่ะ แต่อันนี้ฉันว่ามันแอบตุ่นกว่าที่ฉันคิดไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าลอง ฟืบ เอาก็ได้อยู่ ลอง บล็อกเกอร์สาวที่ทับสามสี่ลงไปบนหน้าไปเลยค่ะ ได้อยู่นะเธอ แค่นะ สิ่งนี้คืออะไร น้องนั่งคือกางเกงขาสั้นนะคะ เฮ้ย น่ารักนะ มีความเป็นแบบเหมือนยืมกางเกงแฟนมาใส่อะแต่จริงๆคือของผู้หญิงนะนะ เออ สาวสายฝอ ฉันตั้งใจคอนเซ็ปต์เป็นแบบสายฝอแบบสายฝอเซอร์เซอร์อะแบบสายฝอแบบใส่กางเกงบ็อกเซอร์อะไรแบบนี้ มีความแบบเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างงี้ อ่ะ ต่อไปค่ะ เสื้อกล้าม อันนี้น่ารัก อันนี้คือใส่กับ กางเกงยีนน่ารักดี แต่ก็กะไว้ว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันใส่นอนได้อะใส่อยู่บ้านได้ แต่เนื้อผ้าดีมากเลยนะ หน้าผ้าหนาหนา มันไม่ได้นุ่มแต่ว่ามันดูเป็นแบบ เออ มันดูเป็นเนื้อผ้าที่ ที่ไม่ได้แบบบาง ต่อไปค่ะ เอาไหนดี อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ อันนี้จากแบรนด์ที่ชื่อว่านิยมยีนนะคะ เป็นแบรนด์ที่เราเคยมีโอกาสไปทำงานด้วยกัน ก็คือเขาจ้างไปร้องเพลงมา เป็นงานอีเวนต์ของเขา ก็ Happy New Year ส้มมารีนะคะ ของนิยมยีนนะคะ อุ้ยเป็นกระโปรงกางเกงค่ะ มีซับในเป็นมีซับในให้ด้วย น่ารักมาก เลยอะนิยมยีนค่ะทุกคน เฮ้ยนางคือเสื้อยีนเป็นเกาะอกไซส์ S นะคะ แต่ฉันว่ามันดูใหญ่อะลองดูนะคะว่าส้มมารีจะได้หยิบมาใส่ร้องเพลงงานไหนนะคะ ต่อไปค่ะ สายเดี่ยวผ้าตาข่ายปักลายดอกไม้ เป็นเสื้อที่แบบเธอเคยเห็นคนใส่แบบว่ากางเกงยีน หรือแบบข้างในเป็นผ้าตาข่ายแล้วแบบใส่เสื้อทับข้างนอกอีกชั้นหนึ่งปะเออมันน่ารักว่ะ คือแบบเป็นผ้ายาวๆนะคะ สมมติว่าใส่กางเกงยีนใช่ไหมใส่อันนี้ไว้ข้างในแล้วแบบใส่สเวตเตอร์ข้างนอก มันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นกระโปรงที่ซ้อนอยู่ในอยู่อยู่นอกกางเกงยีนแบบเนี้ย น่ารักมากหรือจะใส่แค่นี้เลยก็น่ารักแต่แบบหมายถึงว่ามีเสื้อข้างในนะ ไม่ใช่ใส่แค่นี้ มันจะสยิวกิ้วเกินไปเฮ้ยน่ารักนะเนี่ยซื้อไว้เผื่อมีโอกาสได้แต่งตัวแบบมีความโบฮีเมียนอะไรเบาๆ ตอนช่วงคริสต์มาสนะคะ เราอะเอาผ้าปูโต๊ะมาคลุมโซฟาแล้วกลายเป็นว่าชอบแล้วรู้สึกว่าฝุ่นมันน้อยเว้ยทุกคน เรากับพี่โจก็เป็นภูมิแพ้แล้วพี่โจมานั่งโซฟาทีไรอะจามแบบจามไม่หยุดเพราะว่ามันมีฝุ่นแต่พอเอาผ้าคลุมมาคลุมอะเฮ้ยมันเหมือนฝุ่นในโซฟา มันมันไม่ออกมา ฉันซื้อหลายอันมากเลยทุกคนเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยน่าจะมีสักสองหรือสามอัน ลองกันตรงนี้เลย ไม่ได้อะเสียใจจังเลย เศร้าเลย เอาเดี๋ยวไปซื้อเอาไปที่ออฟฟิศต่อค่ะ เอาละมาลุ้นกันว่าเนี้ยไซส์จะได้หรือเปล่า เอ้ยแต่อันนี้ไม่น่ารัดมุมว่ะ อันนี้น่าจะแค่คุมได้เลย เฮ้ยอันเนี้ยได้ เฮ้ยนี่ก็ยังจะเล็กไปอีกเหรอ อันนี้ยังดีว่าไม่มีมุม มันก็เลยแค่แบบว่าคุมคุมอย่างนี้ก็ได้ เออ เฮ้ยอันนี้ได้ ก็หมอน เอ้ยใช้ได้อยู่ เฮ้ย แต่แค่อาจจะต้องจัดให้สวยกว่านี้นิดนึง ให้เห็นภาพใช่ อันนี้แค่ให้เห็นภาพเฉยๆว่าแบบคุมออกมาแล้วก็แบบอ่าได้ดีไซน์ใหม่ของโซฟา ต่อไป กูว่าอันนี้ก็ผ้าคลุมโซฟา ฉันว่าฉันสั่งมาสามอัน ฉันก็คือกะทุกอย่างผิดหมดเลย เฮ้ยแต่อันนี้ก็แบบว่า
แต่ก็วางได้
ได้นะแบบสมมตินะ เฮ้ยก็น่ารักเหอะลายก็น่ารักดี ลายก็น่ารักดีนะ เข้ากับพรมเท้าตอนนี้ของฉันเลย ใช่จากจาก อี พี ห้า อี พี หกเอ้ยห้าเออห้าก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ หมดละไม่น่ามีละในส่วนของ ผ้าคลุมโซฟาไม่มีแล้วค่ะ กระโปรงทรง เอ เอวต่ำลายดอกกุหลาบน่ารักน่ารัก อุ้ยน่ารักอันนี้จาก TikTok Shop น่ารักมากเลยเธอ
คนที่พูดว่าจะไม่ซื้ออะไร ตู้เสื้อผ้าเต็มอยากรู้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
เครื่องสำอางจะไม่ซื้อแล้ว
ไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลยอุ้ยสั่นมาก อุ้ยแต่มันน่ารักนะมันเป็นเอวต่ำมา ไม่สั้นค่ะ แค่ซับในโผล่มาข้างล่างกระโปรงเท่านั้นเอง Daddy and the Muscle Academy อันนี้ซื้อเอง ช่วงหลัง Daddy ไม่ส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่เลยนะคะ งอแงงอแง ไม่เห็นทักมาเลยนะ ว่าแบบเออมีของใหม่อะไรอย่างเงี้ยดูสิต้องซื้อเองเลย แต่ปกติก็ซื้อเองอยู่แล้วนะ แต่ว่ามีบ้างที่เขาจะส่งมาให้นะคะ ก็คือตั้งใจจะซื้อมาเพื่อจะถ่ายรูปวันเกิด แล้วก็อุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก อุ๊ยอันนั้นก็ดี ก็เลยเหมือนแบบกดเพิ่มไปกางเกงแบบมีโบข้างๆป้าหนึ่งแบบชุดนอนแบบแกล้งๆมาพร้อมกับเสื้อกล้ามแบบเดียวกันอุ้ยน่ารักนะใส่คู่กันเนี่ยแกล้งๆใส่ฝ่ออะไรได้อะน่ารักปะแค่นั้นยังไม่พอก็คือซื้ออย่างอื่นด้วยอุ้ยได้แถมสติกเกอร์น่ารักอะน่ารักมากเลยเสื้อกล้ามน่ารักก็คือเป็นเสื้อแบบสายเดี่ยวแล้วก็ผูกคอกำลังจะหน้าร้อนแล้วกะว่าแบบเออจะใส่ไปสิงคโปร์อ่ะเนี่ยไม่พอมีอีก คุณคิดว่าฉันจะซื้อน้อยๆเหรอฉันหลอกทุกคนด้วยกล่องโบอันแรกที่แบบอุ๊ยเล็กจังเลยฉันหลอกทุกคนน่ารักเนาะเนื้อผ้านิ่มมากแกมันนิ่มมากผ้ามันนิ่มมากเหมือนผ้าห่มเลยอ่ะน่ารักมากอันนี้คือซื้อมาแล้วก็กะว่าอันนี้ต้องใส่กับกระโปรงก็เลยแบบว่าหากระโปรงที่รู้สึกว่าสีมันน่าจะไปด้วยกันได้ดิฉันก็เลยนี่ซื้อเป็นกระโปรงน้อยตัวนี้รู้สึกว่าสีมันสีมันตัดกันดีอะดูดิรักปะโคตรน่ารักเลยอะไปกันต่อนะคะสิ่งนี้คืออะไรเดรสขาวอะแคนดิเดตของชุดเดรสขาวที่จะมาแข่งกับเดรสขาวเมื่อตอนต้นนะคะว่าจะได้ใช้อันไหนแค่เห็นลายก็รู้เลยว่าน่ารักอุ้ยอุ้ยมีน้องคนนี้ด้วยว่ะพอได้อยู่นะเฮ้ยน่ารักนะเนี่ย <gasps> ตัวนี้ดู cutting ดีมากอันนี้ดูโอเคเลยอะ Everywhere Studio ค่ะอันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะอ๋ออันนี้ที่มันพอดีคืออันนั้นมันคือ S มั้งอ๋ออันหรืออันนั้นเป็น free size แหละแต่ว่าอันนี้คือแบบมีไซส์เลยมันก็เลยอาจจะแบบพอดีเดือนเมษาไปปลายเมษามันจะมีงานของแคทค่ะเป็นงานที่เอาศิลปินมาขายของมือสองเป็นงานมือสองของเขาเผื่อใครอยากจะได้อุ้ยเผื่อใครอยากจะได้ของปล่อยต่อก็ล็อกปฏิทินตัวเองเอาไว้เลยยี่สิบแปดเมษามั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะล็อกตัวเองเอาไว้ค่ะถ้าใครอยากจะสอยของของฉันอันต่อไปอ๋อกระโปรงกระโปรงทรงพีทค่ะซื้อสีขาวสีดำสีกากีมาแต่แอบดูใหญ่เหมือนกัน feel กระโปรงเทนนิสเออมันก็จะแบบน่ารักแต่ว่าอันนี้น่าจะเอวสูงนิดนึงแต่ว่ามันแอบดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยอันนี้มีกางเกงซับในให้ด้วยข้างในว่ะแบบมันต้องแบบประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะน่ารักอะต่อไปค่ะเสื้อยืด baby tee baby tee ไม่ได้แปลว่าเสื้อยืดเด็กนะมันคือแค่แบบแปลว่าเสื้อยืดตัวเล็กนะคะลายมันแบบน่ารักมากก็เลยแบบรู้สึกอดใจไม่ไหวซื้อเพราะลายเลยทรงสวยไหมไม่แน่ใจมันน่ารักอะดูดิ น่ารักเนาะ เป็นน้องโตมาโต้ อันนี้ชื่อแบรนด์ว่าคาราเมลนะคะ คาราเมลที่สะกดด้วยตัว K อีกตัวหนึ่งคือชอบคำบนเสื้อ มันน่ารักอะ่ะ เสื้อคือเขียนว่า girls let's go get rich we have many things to buy เป็นเหมือนแบบสาวรีบไปทำงานแล้วรีบรวยค่ะ เพราะเรามีของอีกหลายอย่างที่เราจะต้องซื้อ เป็นตัวเองมาก ก็เลยต้องซื้อนะคะ อันเนี้ยเนื้อผ้าใช้ได้ ได้อยู่ยืดได้แบบนิดนึง ซึ่งก็โอเคสำหรับเรา เพราะว่าอย่างที่บอกเราก็เป็นมนุษย์ตัวเล็กนะ แต่ถ้าใครแบบตัวใหญ่กว่าเราเราจำไม่ได้ว่ามันมีไซส์ไหมหรือว่าเป็น free size นะคะ แต่เดาว่าเป็น free size นะเขาแถมอันนี้ให้ด้วยอะเธอ แถมที่แท็บผมไว้ให้ เดี๋ยวนี้ร้านออนไลน์ชอบแถมที่แท็บผมแบบนี้ให้นะ อันนี้ความสวยความงาม เพราะว่ายี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อที่ส่วนใหญ่เขาขายเลเซอร์ เลเซอร์ ไอ พี แอล ทำที่บ้าน แต่อันนี้ฉันไม่ได้ซื้อเลเซอร์ ฉันซื้ออย่างอื่น เราก็จะเข้าคลินิกบ้างประมาณ <coughs> สองสาม เดือนที หรือช่วงหนึ่งที่แบบว่าสิวขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะไปแบบเดือนละทีอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันจะมีอันนึงที่เขาใช้กับเรา ก็คือจะเป็นแสง แอล อี ดี ไป search หาแบบว่ายี่ห้อเดียวกัน แบบเป็นเกรดแบบเกรดการแพทย์จำไม่ได้ว่าแบบ สี่หมื่น หรือ เก้าหมื่น อะ แพงมาก ก็เลยแบบเอาอะไรที่มันเอามาใช้แทนได้ แล้วไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้ยคลินิกขนาดนั้นไหม แล้วก็ลอง search ดูเล่นๆ แล้วก็เจอของอันเนี้ยยี่ห้อพาลินอันเนี้ย ก็เลยแบบพันกว่าบาทแล้วมันลดราคา ฉันซื้อเหมือนตอน flash sale อะไรเงี้ย จัดไปดิครับ เป็นหน้ากากที่ช่วงหนึ่งเขาก็ฮิตฮิตกันเนาะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นไหมดาราเกาหลีหรือว่าดาราฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะฮิตแบบใช้มาร์ค แอล อี ดี อะโบกไว้สักแบบ ห้า นาที สิบ นาทีแบบทุกๆวัน ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหม แต่จะพยายาม ดูไฮโซมาก อ๋อ แล้วมันจริงๆมันมีหลายยี่ห้อ แต่ที่ตกลงซื้ออันเนี้ยเพราะว่าราคารู้สึกว่าไม่แพงไป และมีสำหรับคอเว้ย ยี่ห้ออื่นไม่มีคอ ยี่ห้อนี้มีคอ แก เออ มันมีคอด้วยเว้ย ฉันก็เลยแบบ โอ้ น่าสนใจนะ ในราคาที่มัน flash sale แล้วแบบพันกว่าบาทเองอะ ก็เลย ก็เลยจัดมานะคะ แต่ว่าต้องเรียนรู้วิธีการใช้เหมือนกันนะ น้องนางก็จะมีหลายอย่าง มันมีสามสี ทอง ชมพูกับขาว อยากได้ขาว แต่ว่ามันหมดนะคะ สีทองแพงกว่าด้วย ก็เอาสีที่มันถูกที่สุดละกัน นี่แหละค่ะ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ อ๋อ นี่ไง เขาจะมีบอก เขาจะมีบอกอยู่ว่าแสงอะไรเป็นยังไง สีแดงคือลดเลือนริ้วรอยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนัง สีเขียวคือลดเลือนจุดด่างดำปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใส สีฟ้าคือรักษาสิว พร้อมลดการอักเสบฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุในการเกิดสิว แล้วก็สีเหลืองก็คือลดรอยดำแดง ลดการสร้างเม็ดสีเมลานินปรับสีผิวกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ไหลเวียนดีขึ้น อุ้ยมีอีก มีอีกสามสี สีแบบว่าออกฟ้าๆหน่อยก็จะแบบว่าปลอบประโลมผิวสร้างเกราะกันผิว สีม่วงก็คือผลัดเซลล์ผิว แล้วก็สีขาวคือผ่อนคลายเร่งการเจริญเติบโตและสมานเซลล์ผิว ซึ่งเดี๋ยวฉันก็ต้องศึกษามัน มันเท่มากเลยนะ ตลกดีอะเหมือนเรื่อง Mask Girl อะ เจอแน่ส้มมารีเวอร์ชันที่สวยกว่าเดิม ไปกันต่ออย่าหยุดจ้า เป็นกระเป๋าผ้าที่แบบว่ามีตัวน้องหูรูดข้างในได้ด้วย และใหญ่ซะด้วยนะเธอ ใส่ของได้แบบเยอะเลยนะเนี่ย กระโปรงทรงพลีทค่ะ แต่ไม่น่ารักเท่าที่เห็นในรูปอะเหมือนไม่ตรงปกนะอันเนี้ย อืม
เป็นสกอตที่
อืม ไม่มีทาง แกว่ามันคือเหมือนไหม ไม่เหมือน ไม่เหมือนอะมันดูไม่ใช่อะ แบบ contrast ของลายก็ดูแบบดูไม่ค่อยใช่อะเธอ อ่ะเนี่ยคือสีเดียวกันกับที่ซื้อเลยอะ มันมันดูไม่ใช่เลยอะมันไม่ใช่อะไม่แกะออกมาจากถุงเลย ถือว่าเก็บเป็น spare เผื่อว่ามีงานไหนที่มันจะได้แต่งแบบนี้ละกันนะคะ อะไรเอ่ยไซส์ เอ็กซ์ เอส ซะด้วย โอ้ มันคือกระโปรงว่ะ อุ้ยแต่ทำไมมันเป็นผ้าแบบเนี้ยมันผ้าเหมือนกางเกงซับในเลยอะเหมือนเอาไว้ไปออกกำลังกายเลยอันเนี้ยเนื้อผ้าฉันสั่งมาทำไมวะ ใส่ไปตีแบดอ้าวป้ายกางเกงขาสั้นผู้หญิง เป็นแบบ two-tone อันนี้ เลือกไม่ถูกก็เลยสั่งมาสองสี น่ารักมากเลยอะสีโคตรน่ารักเลยทะดานเฮ้ยน่ารัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเฮ้ยน่ารักอันนี้โอเคเลย เออใส่กับน้องมะเขือเทศก็ดี เนี่ยน่ารัก น่ารัก ต่อไปค่ะ อันนี้คือทางร้านส่งมาให้แอบแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังแกะไม่หมด แกะแบบเห็นแบบแค่ข้างนอก เพราะตอนแรกก็งงว่า เอ๊ะ ใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเขียนมานะคะว่า สวัสดีค่ะ คุณส้มมารีหวังว่าคุณส้มจะชอบของจากแบรนด์ H Bunny นะคะ เห็นว่าคุณส้มมีน้องหมาด้วยทางแบรนด์ก็เลยเลือกน้องซันนี่มาให้วงเล็บน้องคอกี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่น่ารักมากอยู่ใน ไอ จี นะคะ อันนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อยืดดูแนวจะเป็น baby tee เหมือนกันนะ ช่วงนี้กำลังฮิต baby tee กันมากๆนะคะ น่ารักมากเลยเออน่ารักอะอิง น่ารักมาก ชิ้นที่สองโอ้ยนี่ไง น้องคอกี้ คลิปหนีบผมนะคะ น่ารักมากเลยอะเธอ เป็นน้องคอกี้นะคะพี่เพชรพอต่อไปค่ะ มาเป็นถุงแบบนี้นะจ๊ะ เฮ้ย ว้ายน่ารักไม่ไหว เกินไป แม่ ปุกปุยสุดๆ เป็นกระเป๋านะคะ อ๋อ แล้วก็มีสายแบบสะพายข้างได้ แต่สายมีน้ำหนักนะเนี่ย สายแบบหนัก คือฉันว่าแค่นี้ก็น่ารักแล้วอะพอแล้วอะอุ้ยน่ารักอะเขาดูคุมโทนสีของเขาหมดเลยเนาะ ดูเป็นแบบสีดูแบบ earth earth tone ใดๆ อุ้ยนี่ก็น่ารัก นี่นะคะ เป็นถุงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ได้เป็นที่คาดผมเป็นลายน้องหมี น่ารักอ่ะ อุ้ยฉันใส่กับชุดนี้ได้เลยนะเนี่ย ได้เดี๋ยวใส่เลย ไปประชุมเย็นนี้ จัดไปค่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อแมสเขาคุมโทนสีเขาหมดเลยอะดูสิ ทุกอันคือแบบเป็นโทนสีแบบอย่างนี้หมดเลยอะน่ารักว่ะ ชุดนอนสองชุดค่ะ เป็นน้องหมี แล้วชุดนอนเขามีแบบว่าที่รัดผมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้องคอกี้หุยโคตรน่ารักเลยอะขอบคุณค่ะ และสามชิ้นสุดท้าย เซตเวียดนาม เสื้อแขนยาวสไตล์สาวเวียดนาม บวกกางเกง ผ้าดีมาก และเสื้อสายเดี่ยวน่ารักเนื้อผ้า cotton จะบอกว่าจะไม่สั่งของเยอะแบบนี้อีกต่อไป ฉันก็รู้ตัวว่าทำไม่ได้
ทางขึ้นซุปเปอร์ตัวใหญ่ด้วยไม่มีทาง
ไม่มีทางจริงๆด้วยอ่ะ นี่คืออะไร โอ้ยน่ารัก ฉันนี่มันเป็นคนที่สั่งแต่อะไรน่ารักน่ารักนั้นเนี่ย น่ารักปะ อะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารัก ของแถม เป็นหนังยางรัดผมเม็ดโฟมสีสีให้มันดูน่ารัก แต่จริงๆคือหนังยางสีเหลืองเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นเซตเหมือนเซตชุดนอนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบนั่นแหละ คือร้านไทยพร้อมส่งแหละ แต่ว่าเป็นแบรนด์เวียดนาม ก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ ก็น่ารักอยู่นะคะ นี่ ด้วยกัน เออ ลองดูว่าส้มมารีจะใส่ชุดไหนถ่ายวันเกิดนะคะ follow ไอ จี ส้มมารีกันได้นะคะ ก็ลองดูว่าอีที่เห็นอยู่ในคลิปเนี้ย ฉันจะใส่อันไหนวันไหนบ้าง ต่อไป อ๋อ อันนี้มาจาก Choice กลับไปสั่ง Choice Lazada อีกแล้ว นี่ เอ้ย อันนี้เนื้อผ้าดีนะ อันนี้ไม่น่าเชื่อนะ อันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย สีสวย น่าจะ หนึ่งร้อยเก้า บาท อะไรอย่างงี้มั้ง ถูกนะ ถูกนะเธอ ฉันก็สั่งมาสามสี เพราะรู้สึกว่ามันก็จะได้ mix and match ได้หลายแบบ อุ้ยแต่อันนี้เนื้อผ้าไม่ดีเท่าอ่ะ นี่จากร้านเดียวกันนะเนี่ย อันนี้เนื้อผ้าไม่ดีเท่า โอ้โห แตกต่างกันมากเลย อันนี้โคตรดีเลย อันนี้ไม่ใช่ ดีนะเนี่ยที่อีกตัวหนึ่งคือสั่งมา น่าจะผ้าเดียวกันกับสีน้ำเงิน แต่แค่เป็นสีน้ำตาล แต่ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ใส่กับน้องคนนี้ก็ได้นะ นี่ ก็ได้ นี่ โทนสี อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่จะไปอยู่ในห้องตู้เสื้อผ้า อย่าหยุดช็อป เออ มีคนบอกพี่ส้มอย่าหยุดช็อปนะคะ หนูชอบมาก ก็เลยแบบได้ เนี่ย พี่ทำเพื่อทุกคนนะ จริงๆพี่ไม่อยากช็อปเลย แต่ว่าพี่ทำเพื่อทุกคน นี่พี่ฝืนใจกดมาเลยนะ อันนี้คือ ฉันก็อยากจะจัดระเบียบห้องตู้เสื้อผ้าของฉัน ฉันซื้อเป็นกล่องจัดระเบียบนะจ๊ะ เฮ้ยเขามีสติกเกอร์บอกด้วยว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันซื้อมาทั้งหมด หก กล่องแบบคละไซส์ เพราะว่าบางอันจะเอาไปใส่ถุงเท้า บางอันก็จะใส่กางเกงในแล้วให้มันแบบเนี่ย มันมันสามารถซ้อนกันอย่างนี้ได้อ่ะ ใดๆก็คือมีสติกเกอร์ทุกอัน เอาไว้เหมือนแปะหน้ากล่องมั้งว่า อันนี้คือเสื้อยืด อันนี้คือเสื้อใน อันนี้คือเสื้ออะไร จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นแบบไม่มีช่อง ไม่รู้เหมือนกันจะเอามาใส่อะไร แต่ว่าซื้อมาไว้เพราะคิดว่าก็คงจะได้ใช้นะคะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เสื้อชั้นในแบบไม่มีช่องเอาไว้เรียงเสื้อชั้นในได้ แต่อันเนี้ยตอนที่ซื้อมาเขาจะไม่รวมฝานะ ฝาต้องกดซื้อแยกนะ แต่ฉันก็ซื้อมาเพราะว่าเผื่อเอาไว้คั่นฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็ควรจะมีให้ครบอะเพราะว่าเผื่อปิดแล้วก็มีอันนึงซ้อนแล้วก็แบบ ค่อยเปิด ต่อไปจะเป็นช่องแบบอย่างนี้ ก็คือจะเป็นช่องที่แค่ผ่าครึ่งตรงนี้ ช่องแบบนี้ ช่องที่จะถี่ขึ้นหน่อยแบบสมมติใส่กางเกงใน ก็รู้สึกว่าถ้ามีอันเนี้ยมันก็น่าจะช่วยจัดระเบียบชีวิตได้ดี เพราะว่าจะได้เห็นเลยว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็มาดูกันว่าชีวิตส้มมารีจะเป็นระเบียบได้กี่วัน ทุกคนคะ คลิปมันไม่จบง่ายๆค่ะ มันมีของมาส่งเพิ่มแล้วค่ะ วู้ฮู้จาก Gentle Woman นะคะ กล่องนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน เปิดกล่องเล็กก่อนละกันนะคะ ว้าว อันนี้เขาส่งมาให้แต่เป็นคนเลือกเอง ทางแบรนด์เขาส่งแบบว่าแคตตาล็อกมาให้เลือกว่าอยากจะได้อันไหนนะคะ น่ารักปะ
น่ารักมากเลยอะ มาพร้อมกับตุงเกงตัวนี้ไอ้ น่ารัก อันนี้ก็คือเป็นเหมือนประหนึ่งกางเกงในเอวสูง เฮ้ย ดีไซน์เก๋เวอร์ น่ารักมาก เจอกันสิงคโปร์ ต่อไปค่ะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็แบบว่าวับวับแวมแวมข้างในก็ใส่บิกินนงบิกินี่อะไรก็ใส่ น่ารักมาก เป็นเพชรวิบวับเอาไว้ไปขึ้นคอนเสิร์ต มาถึงกล่องนี้ที่ใหญ่โคตรโคตรใหญ่เกินตัวฉันไปมาก พี่แพงเนี่ยเขาก็ทักมาบอกว่าพี่อยากส่งกระเป๋าให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าได้เลยค่ะ กระเป๋าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะแก จากข้างบนลงมาข้างล่าง น่ารักเกินไป อ่ะ อันแรกเป็นแบบสติกเกอร์สติ๊กใจใดๆนะคะ แกเป็นกระเป๋าขนมจีบเป็น dumpling อ่ะ แล้วมาเป็นแพ็กเกจเหมือนเราไปซื้อขนมจีบในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอาหารจีนนะเธอ น่ารักเกิน หูเจ็ดวันเจ็ดสี และ ไปปาร์ตี้ ผู้หญิงเรากับกระเป๋าอะมันเป็นของคู่กัน ไหนเจ็ดวันเจ็ดสีเนี่ยเป็นสีตามวันเลยไหมวะ ขาดอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นขาวดำแทนไง จันทร์ก็แบบใช้สีครีมครีมเพราะว่าดูใกล้กับสีเหลืองที่สุด อังคารสีชมพู พุธสีเขียว พฤหัสสีส้มไม่มี งั้นพฤหัสเป็นสีดำแทน ศุกร์สีฟ้า เสาร์สีม่วง แล้วก็อาทิตย์สีแดง งานปาร์ตี้ก็สีเงิน metallic แกะอันไหนเป็นตัวอย่างออกมาดีอะเขียว น่ารักเกิน ก็คือน้องแบบเป็นหูแบบว่ารูดอย่างนี้ มัดได้ แล้วก็เวลาจะหยิบใช้ของก็คือแบบแหกใส่ของได้เยอะนะเนี่ยเกินไป แกะน้อง metallic อีกอันหนึ่งแล้วกันเพราะว่า เราว่าตัว metallic มันเนื้อผ้ามันไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นสาวเก๋ แนวแบบคนเก๋ๆ น่าทำคลิป reels แบบแต่งตัวแต่งตัวเจ็ดแบบแล้วสะพายกระเป๋าเนี้ย เฮ้ย ฉันชอบจังเลย ขอบคุณพี่แพงนะคะ เจ็ดวันเจ็ดสีไปเลยค่ะ ย้ำอีกทีอย่าลืมไปดูโหมดพระจันทร์นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย